สวัสดีค่ะ พบกับช่องนาดนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่อง อันตรายที่ต้องรู้ต้นผงชูรสหรือมะละกอกินใบ อันตรายกว่าที่คิด บ้านใครมีต้องรู้ด้านนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลจากเว็บไซต์ เอ็ม ไทย และสวนเกษตรอินทรีย์บ้านสันครูนครสวรรค์ผักผงชูรสนะคะ ต้นผงชูรสหรือบางคนเรียกว่าผักชยา ต้นทยา ต้นมะละกอกินใบ ต้นคะน้าเม็กซิกัน เป็นไม้พุ่มชนิดหนึ่งนะคะ ลักษณะของใบคล้ายใบมะละกอสีเขียว เมื่อเด็ดออกมาก็จะมียางสีขาวนะคะ ต้นโตง่ายสามารถสูงได้ถึง หก เมตร รสชาติไม่ขมไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวด้วยนะคะได้รับความนิยมนำมาปรุงเป็นอาหารในประเทศเม็กซิโก กัวเตมาลา และประเทศแถบอเมริกากลางนะคะ การที่เรียกว่าต้นผงชูรส ก็เพราะว่าเมื่อนำมาตากแห้งป่นใส่ผงนัวก็จะใช้แทนผงชูรสได้เลยนะคะ หรือจะนำผักผงชูรสไปใส่ผสมกับอาหารชนิดอื่น ก็จะช่วยให้รสชาติกลมกล่อม โดยที่ไม่ต้องใช้ผงชูรสเลยนะคะ จึงทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเมื่อรับประทานผงชูรสน้อยลง พอใช้ต้นผงชูรสแทนการใช้ผงชูรสนะคะ ทำให้ปริมาณโซเดียมในร่างกายลดลง ค่าไตจึงดีขึ้นนะคะ ต้นผงชูรสนิยมนำมารับประทานเป็นอาหาร โดยใช้ส่วนของยอดอ่อนและใบนะคะ เมื่อเด็ดยอดอ่อนแล้ว ต้องนำมาปอกเปลือกออก ในเมืองไทยนิยมนำมาทำเมนู ผัดผักผงชูรสน้ำมันหอย ผักผงชูรสผัดไข่ ผัดราดหน้า ผัดซีอิ๊ว แกงส้ม ลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าต้นผงชูรสจะเป็นผักสีเขียวๆ คนที่ไม่กินผักคงต้องร้องอี เพราะคิดว่าความเขียวจะทำให้มีรสขมและเหม็นเขียว แต่สำหรับต้นผักชูรส หลายคนคงเคยรับประทานพืชชนิดนี้มาแล้วนะคะ เพราะนอกจากใบจะกรุบกรอบไม่มีรสขม ยังมีรสอร่อยใช้แทนผงชูรส และมีคุณค่าทางอาหารสูง มีประโยชน์มหาศาลเลยนะคะ เรามาติดตามเรื่องราวผักบ้านๆอย่างต้นผงชูรส ต้นไม้แสนอร่อยจากนางสุนทรีเสรีสุชาติ นักโภชนาการชำนาญการพิเศษ สำนักโภชนาการกรมอนามัยกันเลยดีกว่านะคะ คุณค่าทางโภชนาการผักผงชูรสสูงกว่าผักใบเขียวอื่นๆ สองถึงสาม เท่าเลยนะคะ และมีโปรตีนสูง ธาตุเหล็กสูงด้วยนะคะ รวมถึงปริมาณแคลเซียมสูงกว่าผักขมหลายเท่า โดยใบผักผงชูรส ร้อย กรัม จะได้คุณค่าทางโภชนาการดังนี้นะคะ น้ำ แปดสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ คาร์โบไฮเดรตรวม สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ โปรตีน ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไขมัน ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ใยอาหาร หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังมีแร่ธาตุต่างๆ เช่น แคลเซียม หน นึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสี่ มิลลิกรัมนะคะ โพแทสเซียม สองร้อยสิบเจ็ดจุดสอง มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส สามสิบเก้าจุดศูนย์ มิลลิกรัม เหล็ก หนึ่งร้อยสิบสี่ มิลลิกรัม วิตามินซี หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ด มิลลิกรัม กินสดๆนะคะ และวิตามินเอ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า มิลลิกรัม ดังนั้นจึงนิยมกันมากในคนที่กินมังสวิรัตินะคะ ก็เพราะว่ามีคุณค่าทางอาหารสูง นอกจากนี้ยังมีสารสำคัญที่พบในผักผงชูรสก็คือ สารกลุ่มฟลาโวนอยด์และกรดฟีนอลิก สารในกลุ่มซาโปนิน และอัลคาลอยด์นะคะ จากการศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาพบว่าผักผงชูรสมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยปกป้องหลอดเลือดและหัวใจนะคะ ต้านอนุมูลอิสระ ลดน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเลือด ผักผงชูรสไม่ใช่พืชท้องถิ่นของประเทศไทยนะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนของประเทศเม็กซิโก ในแถบของคาบสมุทรยูกาตันนะคะ พบมีการกระจายพันธุ์อยู่ในกัวเตมาลาและอเมริกากลาง ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ก็คือ เป็นไม้พุ่มอายุหลายปีนะคะ ลำต้นมีลักษณะอวบน้ำ เปลือกลำต้นเป็นสีน้ำตาลนะคะ มีน้ำยางสีขาวอยู่ภายใน ลักษณะของใบคล้ายใบเมเปิ้ล ขอบใบแยกออกเป็น สามถึงสี่ แฉก ดอกก็จะมีสีขาว ออกดอกเป็นช่อบริเวณปลายกิ่งนะคะ โดยทั่วไปมักตัดแต่งเป็นทรงพุ่มให้มีความสูงประมาณ สอง เมตร เพื่อให้สะดวกต่อการเก็บเกี่ยวนะคะ การขยายพันธุ์ทำได้โดยการนำกิ่งที่ค่อนข้างแก่นะคะ มาตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็ชำลงถุงดำ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ กิ่งก็จะเริ่มแตกใบอ่อน รอให้ต้นแข็งแรงจึงย้ายมาปลูกในดิน ต้นผงชูรสหรือมะละกอกินใบ มีอันตรายกว่าที่คิด บ้านใครปลูกไว้ต้องรู้ด้านนี้ด้วยนะคะ ก็คือมีข้อควรระวังดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผักชนิดนี้ควรรับประทานในลักษณะที่ประกอบอาหารสุกเท่านั้นนะคะ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าผักผงชูรสนั้นมีพิษคล้ายคลึงกับพืชตระกูลมันฝรั่งนะคะ ถ้าหากคุณรับประทานดิบอาจส่งผลต่อเสียกระเพาะอาหารและลำไส้ได้ ทำให้คุณเกิดอาการปวดท้อง ท้องเสียมีอาการถ่ายแบบต่อเนื่องนะคะ ก็เพราะว่าผักผงชูรสมีสารกลูโคไซด์ซึ่งจะปล่อยสารพิษจำพวกไซยาไนด์ออกมา จึงต้องทำให้สุกก่อนกินนะคะ เพื่อทำลายฤทธิ์ของสารพิษลง ควรนำไปต้มหรือผัดอย่างน้อยหนึ่งนาที ส่วนก้านสามารถนำมาทำอาหารได้เช่นเดียวกัน แต่ต้องลอกเปลือกออกไม่มีกลิ่นเขียวนะคะ รสชาติหวานกรอบคล้ายผักคะน้าเลยนะคะ แต่ห้ามต้มในภาชนะอลูมิเนียม เพราะว่าอาจทำให้น้ำต้มเป็นพิษและก่อให้เกิดอาการท้องร่วงได้นะคะสอง ไม่ควรรับประทานผักผงชูรสมากจนเกินไป ก็เพราะว่าผักชนิดนี้มีสารที่ช่วยในการขับถ่ายที่สูงมาก และธาตุเหล็กก็มากอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงไม่เหมาะกับคนที่มีธาตุเบาขับถ่ายบ่อย และไม่เหมาะกับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตด้วยนะคะ สาม เปลี่ยนน้ำต้มก่อนทุกครั้งสำหรับผักผงชูรสก่อนที่จะปรุงอาหารเป็นแกงหรือต้ม ในบางเมนูก็ขอแนะนำให้คุณเปลี่ยนน้ำเมื่อคุณปรุงเสร็จหนึ่งรอบก่อนทุกครั้ง โดยเฉพาะในการต้มผักผงชูรสก่อนที่จะนำไปประกอบอาหารในรูปแบบอื่น จะทำให้เราลดเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพได้มากถึงสองเท่าเลยทีเดียวนะคะ ต้นผงชูรสมีสรรพคุณและประโยชน์ต่อสุขภาพดังต่อไปนี้มีส่วนช่วยลดน้ำหนักนะคะ ช่วยเจริญอาหาร ช่วยบำรุงกระดูก ช่วยบำรุงตับ ช่วยบำรุงสมอง ช่วยบำรุงสายตา ช่วยบำรุงโลหิต มีส่วนช่วยป้องกันปัญหาเกี่ยวกับมะเร็งด้วยนะคะ ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยลดบรรเทาอาการไอนะคะ ก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าท่านเคยรับประทานผักผงชูรสบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปที่มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ